เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวกันแล้วนะคะ ใครกำลังวางแพลนไปเที่ยวพักผ่อนกันที่กาญจนบุรี จังหวัดที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยๆวิวปังๆ แถมยังมีที่เที่ยวอีกเพียบ วันนี้ชิลไปไหนรวบรวม สิบ ที่พักแพริมน้ำกาญจนบุรีไทรโยค บรรยากาศน่าพักผ่อนสำหรับวันหยุดสุดชิล พักผ่อนนอนฟินริมน้ำ จะมีที่ไหนบ้างนั้น เก็บกระเป๋าและตามไปเช็คอินพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเช็คอินที่แรกกับ Heaven Kwai Resort ที่พักขนาดใหญ่ โอบล้อมด้วยป่าเขา และแม่น้ำในบรรยากาศที่ร่มรื่น มองไปทางไหนก็เห็นแต่ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ สำหรับห้องพักที่นี่ก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะ ทั้งเป็นแพและบ้านพักเนินเขา ซึ่งใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศมานอนแพชิลๆ ก็มาที่นี่กันได้เลยค่ะ ภายในห้องกว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน สามารถนอนมองเห็นวิวแม่น้ำได้แบบพาโนรามาเลยล่ะค่ะ เหมาะสำหรับมาสวีทกับคุณแฟนมากๆเลยล่ะค่ะ และที่ Heaven Kwai Resort แห่งนี้ยังมีกิจกรรม adventure ให้เล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอนแช่กันได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นกันเลยค่ะ มารับความชิลกันต่อกับ Kwai Tara Riverside Villas ที่ตั้งอยู่ตำบลกระแจะ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่พักสุดหรูที่สไตล์การตกแต่งจะเป็นแบบ modern loft มีจำนวนห้องทั้งหมด ยี่สิบ ห้องค่ะ แบ่งเป็นห้องพักฝั่งบก สิบ หลังค่ะ และห้องพักบนแพ สิบ หลัง ซึ่งจะทำเป็นทุ่นลอยน้ำ รองรับแพแบบเหลี่ยม ทำให้แพไม่โคลงเคลงค่ะ ด้านในที่พักมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แถมกว้างขวางและโปร่งสบายมากๆค่ะ ด้านหน้ามีเปลตะข่ายให้ออกไปนอนพัก หรือจะถ่ายรูปเก๋ๆกับวิวแม่น้ำก็ได้ค่ะ ทั้งอากาศดีเห็นทั้งภูเขาและแม่น้ำได้จากในห้องกันเลยค่ะ ทางที่พักเน้นความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้า ใครกำลังหาที่พักเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน ที่นี่ห้ามพลาดค่ะ Leaf Lake การรีสอร์ทที่พักที่ตกแต่งสไตล์ modern tropical ที่นี่จะมีให้บริการห้องพักรวม หกสิบ ห้องค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบค่ะ คือ floating jacuzzi floating pool floating pool spa floating suite pool spa และ pool villa ค่ะ ด้านในมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แถมยังสามารถนอนมองวิวแม่น้ำได้จากในห้องได้เลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปบอกเลยค่ะว่าที่นี่มีไฮไลท์สำคัญ ก็คือฝูงปลาคาร์ฟที่อยู่บริเวณหน้าห้องพักค่ะ บอกเลยว่าน้องๆอยู่กันเยอะมาก ใครที่อยากให้อาหารก็สามารถซื้ออาหารปลาจากบริเวณใกล้ๆกับบ่อได้เลยค่ะ ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้น รู้แบบนี้ก็ต้องไปแล้ว มาต่อที่ The Green House ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่เป็นที่พักขนาดเล็กริมแม่น้ำแควน้อย การตกแต่งรอบๆของที่พักใช้โทนสีเขียวให้เข้ากับธรรมชาติค่ะ มองไปทางไหนก็สบายตา สามารถมานั่งชิลๆได้บริเวณหน้าห้องพัก เท้าจุ่มน้ำฟินสุดๆค่ะ ซึ่งห้องพักมีให้บริการเพียง หก ห้องเท่านั้นค่ะ แบ่งออกเป็นห้องโอโซน สอง ห้อง และห้องซูเปอร์โอโซน สี่ ห้องค่ะ มีความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายเงียบสงบ ทั้งยังสะดวกสบาย มาพร้อมกับบรรยากาศชิลๆของแม่น้ำแควน้อย มีต้นไม้น้อยใหญ่รายล้อมรอบๆแพพักค่ะ แถมยังสามารถนั่งทานหมูกระทะบริเวณริมน้ำหน้าห้องพักได้เลยค่ะ จะมาเป็นครอบครัว มาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือคู่แฟนก็ได้หมดค่ะ วันหยุดนี้ปักหมุดชวนคนที่บ้านไปเที่ยวกันค่ะ The Twist River Kwai เป็นที่พักขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในอำเภอไทรโยคกาญจนบุรีค่ะ ตกแต่งด้วยสไตล์ Forest Loft ที่มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ โดยเป็นที่พักสไตล์บูติกที่มีเพียง สิบสาม ห้องเท่านั้น จึงมีความเป็นส่วนตัวสงบ และได้บรรยากาศของการพักผ่อนแบบส่วนตัวค่ะ ที่นี่มีห้องพักให้เลือกทั้งหมด สิบ แบบค่ะ แต่ที่พลาดไม่ได้คงจะเป็นห้องพักบนแพแบบ River Vibe มาพร้อมกับเตียง King Size หนึ่งเตียง ภายในห้องมีชั้นลอยฟ้าที่สามารถปูฟูกเสริมได้อีกสี่ท่านค่ะ และบริเวณด้านหน้ายังมีสระว่ายน้ำที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำแควน้อย ได้แบบไม่มีอะไรกั้น จะมานั่งชิลชมวิวแม่น้ำ หรือแช่สระน้ำเพลินๆ ก็สบายตาสบายใจไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ The Float House River Kwai Resort เป็นที่พักแบบวิลล่าบนผืนน้ำแควน้อย ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและธรรมชาติได้อย่างลงตัว สร้างโดยไม้จริงที่ได้กลิ่นอายความเป็นธรรมชาติ ภายในห้องพักมีบริเวณกว้างขวาง และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆที่ครบครันมากๆค่ะ นอกจากนี้วิลล่าทุกหลังยังมีระเบียงส่วนตัวอันกว้างขวาง บริเวณหน้าห้องพักสามารถมานั่งชิลๆหน้าห้อง ที่เป็นชิงช้าริมน้ำ จะอ่านหนังสือหรือโพสท่าถ่ายรูปเก๋ๆก็สุดปังค่ะ The River Life Resort ที่พักสุดชิลสไตล์ Modern Loft โดยใช้วัสดุไม้จริงเกือบทั้งรีสอร์ทค่ะ ออกแบบลดหลั่นกันเป็นขั้นบันได ลงไปจนสุดริมน้ำที่เป็นโซนแพ ห้องพักด้านในมีความโล่งโปร่งสบาย แถมเตียงนอนของที่นี่ก็ยังนุ่มสุดๆเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องยกให้ก็คือห้องอาหารที่สวยมากค่ะ อยู่ใจกลางรีสอร์ท มีทั้งโซน indoor และ outdoor ค่ะ ได้ทั้งวิวภูเขาและวิวแม่น้ำ บอกเลยว่าฟินเวอร์ ใครชอบที่พักบรรยากาศชิลๆ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ต้องไม่พลาดที่นี่กันเลยค่ะ The Forest Resort ที่พักแพริมน้ำสุดชิลริมแม่น้ำแควน้อย ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม มีต้นไม้เขียวชอุ่ม สายน้ำที่ไหลทอดผ่านตัวรีสอร์ท สำหรับห้องพักที่นี่มีทั้งหมด แปดสิบหก ห้องค่ะ แบ่งออกเป็นห้องเตียงเดี่ยว ห้องเตียงคู่และห้องสามเตียง ที่ภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ สามารถมาพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์ หรือสามารถนั่งเอาเท้าจุ่มน้ำด้านหน้าที่พักก็ยังได้ค่ะ พักผ่อนในวันหยุดสุดสนุก แถมยังมีกิจกรรมอีกมากมายในที่พัก ไม่ว่าจะเป็นเรือคายัก ล่องแพ ลอยคอไปตามแม่น้ำแควน้อย เรียกว่าครบจบในที่เดียวจริงๆค่ะ โกเมืองกาญพาราไดซ์วิวรีสอร์ทที่พักแพเป็นหลังกาญจนบุรี บรรยากาศเงียบสงบ มีภูเขาและแม่น้ำแควโอบล้อมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นคู่ ครอบครัว หรือมาสังสรรค์ปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนก็เหมาะสุดๆเลยค่ะ ด้านในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แถมยังมีมุมหน้าบ้านให้ออกมานั่งชิลๆริมน้ำอีกด้วยค่ะ ยิ่งถ้ามาในช่วงหน้าหนาว ตื่นเช้าขึ้นมาถ้าอากาศดีๆ ก็จะได้เห็นสายหมอกลอยผ่าน สามารถชมสายหมอกได้จากเตียงกันเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่ไทรโยควิวรีสอร์ทที่พักรูปแบบแพริมน้ำและวิลล่าวิวสวน ล้อมรอบไปด้วยวิวธรรมชาติสีเขียวขจี มองไปทางไหนก็สบายตา เห็นแต่วิวแม่น้ำสบายใจมากๆค่ะ สำหรับห้องพักที่นี่จะมีรูปแบบทั้งแพริมน้ำชั้นครึ่ง เข้าพักได้สองคน ตกแต่งสวยงาม คุมโทนเข้มขรึมแบบเท่ๆ ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องน้ำส่วนตัวที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำ ความพิเศษของห้องนี้คือสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้จากเตียงนอนกันเลยค่ะ แถมยังมีชั้นลอยที่สามารถเสริมที่นอนเพิ่มได้ค่ะ รวมถึงมีบันไดวนที่ไปชมวิวที่ระเบียงเล็กๆชั้นบนด้านนอกได้ด้วยค่ะมีระเบียงหน้าห้องที่มาพร้อมที่นั่งและเปลไม้ สามารถออกไปนั่งเอาเท้าจุ่มน้ำ และยังสามารถลงเล่นน้ำได้จากหน้าห้องแบบชิลๆได้อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา